วันนี้มีเรื่องอยากจะมาเล่าให้ฟังครับ เคยได้ยินเกี่ยวกับตำนานนาคบาศไหมครับผม นาคบาศก็คือ สัญลักษณ์ของงูกินหางนะครับผม ก็คือถ้าเกิดใครมีเครื่องรางของขลังนาคบาศนะครับ ติดตัวไว้ก็ จะเชื่อว่าหากิน ไม่มีอดนะครับผม กินไม่จบไม่สิ้นนะครับผม ถ้าเกิด ทำมาค้าขาย ก็มีความร่ำรวยนะครับผม นั่นคือตำนานนาคบาศนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครไปเจองูนะครับ ที่กินหางตัวเองแล้วตาย นะครับ คนที่เขาเชื่อในเรื่องเครื่องรางของขลังเขาก็จะเก็บนะครับ มาเป็น เครื่องรางของขลัง เพื่อบูชาติดตัวไว้เป็นเมตตามหานิยมนะครับผม วันนี้นะครับผม Cool Zaa ไม่ได้เจอนาคบาศนะครับผม เดี๋ยว Cool Zaa พาไปดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับผม เป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมานะครับ ในคัมภีร์นะครับโบโบราณเลยนะครับผมในคัมภีร์โบราณ ก็คือเศียรกรกฎเคยได้ยินไหมครับเศียรกรกฎ พอดี Cool Zaa มาตกปลานะครับผม เคยอ่านเจอนะครับว่าเศียรกรกฎนี้ ถ้าเกิดใครเจอนะครับผม อำนาจนะครับบารมีแรงกว่าอีก แรงกว่านาคบาศอีก แรงกว่างูกินหางอีกนะครับผมนี่ครับเศียรกรกฎนะครับผม นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม เศียรกรกฎนะครับผม ถ้าเกิดใครเจอนะครับผม ให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้เลยนะครับผมเพราะเศียรกรกฎนี้ไม่ได้เกิดง่าย ๆนะครับผมทุกเดือนกรกฎาคมแล้วเดือนสิงหานะครับผมเศียรกรกฎนี้เขาจะ เขาจะถอดเศียรตัวเอง แล้วก็เหลือไว้นะครับผมนี่คือเศียรกรกฎนะครับผมดังนั้นในตลาดซื้อขายเมื่อกี้โทรไปถามเสี่ยเขียวนะครับผมถ้าอิดเสี่ยเขียวบอกว่าราคาอยู่ที่ประมาณเกือบสามแสนตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวต้องไปให้เสี่ยเขียวดูก่อนว่าของจริงหรือเปล่า นี่คือเศียรกรกฎนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ก็คือราคาคร่าวๆนะครับสามแสนนะครับผม นะครับ เศียรกรกฎนะครับผมมีอีกไหมครับ มีสองอันนะครับผมวันนี้ ได้เศียรกรกฎนะครับ นี่ครับ เศียรกรกฎนะครับผมได้มาสองอัน วันนี้ก็อยู่ที่หกแสนคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวจะต้องบินด่วนไปให้เสี่ยเขียวท่าอิฐดูนะครับผมนี่นะครับเป็นเครื่องรางของขลังนะครับผมถ้าเกิดใครมีไว้ก็คือดูดซับดูดเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับค้าขายร่ำร่ำรวยๆนะครับผมนะครับมีแค่สองอันนะครับผมวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับผมนี่แหละครับคือเศียรกรกฎนะครับถ้าเกิดใครเจอนะครับผมห้ามมองข้ามนะครับผมเป็นเครื่องรางของขลังไม่ต่างจากนาคบาศหรือว่างูกินหางนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมติดตามเพจเน้นฮาไม่เน้นปลา Cool Zaa จะพาเข้าหมายที่ไหน Cool Zaa จะพาออกหมายที่ไหนกดติดตามสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณและสวัสดีครับ